ถาอากาศยานสุนทรภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่1หรืออาคารแซดวันแบบ Soft Opening ในวันที่28กันยายนนี้โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้นผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่องหากเป็นเกรด S101 ถึง S128 แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคารแซวัน ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมตัติหรือรถไฟฟ้า APM ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคารแซดวันโดยท่า,ากาศยานสวนภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเขา้าขาออกไว้ดังนี้ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศเดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคารแซดวันหลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอินผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภยัยณจุดตรวจคน้นและผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังปฏิมากรรมกวนเกรเสียงสมุดโดยให้สังเกตป้าย S101 ถึง S128 จากนั้นลงไปชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปอาคารเซตวันจากนั้นขึ้นไปชั้น3ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออกมีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open นเกตและเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศเดินทางจากอาคาร z ซวันไปอาคารผู้โดยสารหลักเมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคารแซวันที่ชั้น2ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้าผู้โดยสารลงไปที่ชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น2ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเขา้าผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองรับกระเป๋าสัมภาระผ่านพิธีการศุลกากรเดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเขา้าและเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่ตอไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมเปิดให้บริการอาคารเซตวันเพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลกด้วยบริการที่ปลอดภยัยได้มาตรฐานในระดับสากล